อาการลองโควิดเกิดจากอะไรและเกิดขึ้นได้ยังไง วันนี้เราจะพาทุกคนไปไขข้อข้องใจกันกับ รองศาสตราจารย์ดร.วิเชียร ลีลาวัชรมาศค่ะ แต่ก่อนจะไปฟังนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์แล้วก็กดแชร์กันก่อนนะคะ
คือเกิดกับคนที่เคยเป็นโรคโควิดแล้วก็รักษาให้หายแล้ว แต่ว่ามีโอกาสกลับมาเป็นก็เลยเรียกว่าเป็น post covid นะครับซึ่งอาการที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะเกิดขึ้นกับคนที่เป็นโควิดหายแล้วเนี่ย 30-50% นะครับแล้วก็โอกาสที่เกิดกับผู้หญิงเนี่ยจะมากกว่าผู้ชายด้วยครับ อาการที่พบมากที่สุดก็คือเรื่องของการเหนื่อยนะครับจะเหนื่อยง่าย อาการเหนื่อยเนี่ยเกิดขึ้นประมาณ 53% นะครับแล้วก็เรื่องเจ็บหน้าอกนะครับหายใจติดขัดอันนี้ประมาณ 42% นะครับแล้วนอกนั้นก็จะเป็นเรื่องการรับรสนะครับอาการซึมเศร้านะครับอาการอักเสบปวดตามข้ออะไรพวกนี้นะครับอันนี้ก็เป็นอาการเล็กน้อย หรือบางคนอาจจะถึงกับลดสมรรถภาพทางเพศในผู้ชายนะครับอันนี้ก็เป็นสาเหตุที่เกิดขึ้นได้จากอาการลองโควิด -19 นะครับ ต้องรับประทานอาหารรับอาหารที่มีโปรตีนสูงๆแล้วก็พวกวิตามินหรือว่าเป็นพวกโปรไบโอติกนะครับซึ่งโปรไบโอติกที่เราพูดกันก็คือว่าต้องมีเชื้อจุลินทรีย์ที่มีชีวิตนะครับตั้งแต่ 1,000 ถึง 20,000 ล้านตัวนะครับใน1 ซีซีหรือ 1 กรัมของโปรไบโอติกนะครับแล้วก็ถ้าจะให้ดียิ่งขึ้นอีกก็ควรที่มีพรีไบโอติกซึ่งเป็นอาหารสำหรับเชื้อโปรไบโอติกอยู่ด้วยแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องของการออกกำลังกายด้วยนะครับออกกำลังกายแบบเบาๆจะทำให้ร่างกายเรายิ่งมีภูมิต้านทานได้ดียิ่งขึ้นครับ
ปัจจุบันอาการลองโควิดยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัด แต่สามารถที่จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเราตามมาได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ การที่เริ่มดูแลสุขภาพของเราตั้งแต่วันนี้ก็จะเป็นผลดีให้กับร่างกายในวันข้างหน้าค่ะ